ไม่เจอเลยอ่ะ เฮ้ย อันนี้ปะ เฮ้ย ใช่เฮ้ยไปเร็ว
อ่ะ สอบเสร็จบ่ายครูจะประกาศผลคะแนนเลยนะ
ครับ
ต่อไป
วัตถุก้อนหนึ่งวางอยู่บนพื้นต่อมาตกเป็นแตกเป็นสอง
อ่านในใจอย่ากวนเพื่อน
ครับครู
เน่จะเงื้ออะไร ทำเองทำเอง อ้าวใกล้หมดเวลาแล้วรีบทำนะ อ่ะหมดเวลาแล้วส่งข้อสอบได้อย่าลืมเขียนชื่อนะ
ครับ
เอามาซอง
โอ้ยวันนี้ข้อสอบทำอย่างง่ายเลยว่ะ
บอกเลยว่าทำได้ทุกข้อ
แต่เราทำไม่ได้เลย
เอา
ยากอ่ะ
เอา
โอ้โห
เราก็เหมือนกันอ่ะ แต่ก็ไม่ได้ยากมากนะ
เออใช่
เอ้าโมจิก็เธอเรียนเก่งนี่
เอ้ยไปกินข้าวดีกว่าพวกเรา
เออ
ไปไป
ไป
โอเคโอเค
หิวแล้วอ่ะ ก็เราทำได้
กินอะไรดีวะวันนี้
อ้าวเฟย์ทำไมไม่ไปกินข้าวเพื่อนอ่ะ
ไปค่ะป้า
อ่ะครูจะประกาศผลสอบนะ
ครับ
โมจิ19คะแนน เก่งมากผิดข้อเดียว
ขอบคุณค่ะครู
บาส15คะแนน
เย้ โอ้โห
บอล16คะแนน
เย้ ผิดสี่ข้อผิดสี่ข้อ
ฟาส9คะแนน เฟ8คะแนน ฟาสเฟเธอสองคนไม่อ่านหนังสือทบทวนเลยใช่ไหม
ครับครู ค่ะครู
สอบไม่ผ่าน ไปทำรายงานมา คนละ100หน้า
ลอยหน้าเลยเหรอ
แต่เราผ่านเย้ สอบผ่านแล้วเว้ย เฮ้ย
มีอะไรเฟย์
พวกนายแอบโกงข้อสอบใช่ไหม
ไม่ได้โกง
ไม่ได้โกง
เราเห็นนะก่อนสอบพวกนายแอบเข้าไปเอาข้อสอบที่ห้องพักครูอ่ะ
เฮ้ยนี่เจอแล้วเฮ้ย ใช่ไหม เราไม่ได้โกง
โกง
โกงอะไรเราไปเอาเอกสารให้ครู
ใช่ส่วนข้อสอบเนี่ยโมจิเป็นคนติวให้ทั้งหมดใช่ไหมโมจิ
ใช่ เราถามเฟยกับฟ้าแล้วแต่เฟยกับฟ้าล่ะไม่ยอมไปติวเองนี่ อ้าวเฟย์ฟ้าไม่ติวข้อสอบเลยเหรอ ไม่อ่ะเรานัดเล่นเกมเอาไว้ เราก็นัดเพื่อนในเกมไว้เหมือนกัน ไปละ เอ้าไปด้วยดิ
โมจิ
ติวหนังสือให้เราสองคนเลยสิ
ได้
เอ้ยมาดิ ข้อนี้เราไม่ค่อยมั่นใจเลยอ่ะเราอยากให้โมจิติวหน่อยอ่ะ หน้าเนี้ย
ทำยากมากเลยนะ
เห็นป่ะ
เลขคนอะไร
ยากมากโมจิเนี้ย
ก็ยากอยู่นะ
ก็บอกแล้วไงไม่ได้โกง
แค่ติวข้อสอบก็ทำได้แล้วเห็นป่ะ โมจิขอบใจมากนะที่ติวให้เราอ่ะเฮ้ยเรากลับก่อน
บ๊ายบาย
เฮ้ย
เต็ม
โอ้โห
มาจิ รอบหน้าติวให้เราด้วยนะ เราด้วย โอ้ยหยุดได้เดี๋ยวเราติวให้ก็ได้ เย้ เย้
ละครจบแล้วละครเรามีหลายตอนนะครับกดด้านล่างเลยนะครับ
ละครนะครับ on air ทุกวันอาทิตย์ 7 โมงเช้ารอชมกันเลย
และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ
เย้ บ๊ายบาย
บ๊ายบา
ไปดูละครกันด้วยนะ
คอมเมนต์มาเยอะนะ